สวัสดีค่ะ อาจารย์ปอนนะคะ มาจากร้าน Miracle Hair House ค่ะ ทำไมถึงมาเป็นช่างเสริมสวยเนี่ยล่ะคะ จริงๆก็เริ่มต้นมาจากคุณแม่นะคะ คุณแม่เป็นช่างเสริมสวยมาอยู่แล้วตั้งแต่จำความได้เลยค่ะ ส่วนตัวคืออาจารย์ก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ จนวันหนึ่งนะคะ เราก็เรียนจบม หก ค่ะ มีโอกาสได้เรียนจบม หก กับเขาด้วยนะ เออ แล้วก็เอ็นไม่ติดค่ะแต่คุณแม่เนี่ยน่ารักมากไม่เคยว่าเลยนะคะ ให้คำแนะนำว่าไม่เป็นไรนะลูกเอ็นไม่ติดแต่แม่กู้เงินให้ได้นะอะไรอย่างนี้ แต่แม่มีสองวิธีนะคะ อยากให้เราคิดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มานั่งคุยปรึกษากัน คุณแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่จะกู้เงินให้เรียนเสริมสวยกับกู้เงินให้เรียนเอ่อ มหาลัยนะคะ เราจะเลือกเอาอะไรนะคะ ให้เราเรียนสิ่งที่เราอยากเรียนสิ่งที่เราชอบใช่ไหมคะแต่คุณแม่ก็บอกว่า เอ่อ ปอนสามารถใช้หนี้ได้ไหมหลังจากที่ เรียนจบปอนรับรองแม่ได้ไหมว่าปอนจะได้ทำงานทันที ซึ่งตอนนั้นต้องบอกเลยนะคะว่ามันอยู่ในช่วงยุคที่เขาเรียกว่าอะไรฟองสบู่แตกใช่ไหมคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคนตกงานเป็นแสนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เริ่มมีความกังวลเริ่มเอ๊ะเออเราก็ไม่มั่นใจว่าเราแบบเฮ้ยแล้วเราจะมีงานทำทันทีไหมถ้าเราเรียนจบเราจะได้งานดีๆทำจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าเราเรียนมหาลัย แต่แม่พูดต่อค่ะว่าเรียนเสริมสวยไหมเพราะถ้าเรียนเสริมสวยแม่กู้เงินให้เรียนเสริมสวยเหมือนกัน แต่แม่บอกว่าอ่ะถ้าเรียนเสริมสวยเนี่ยแน่นอนเธอจบมาได้งานทำแน่นอนมีเงินทันที คือแม่ก็แนะนำนะคะว่าอ่ะงั้นเราก็เรียนเสริมสวยเถอะนะคะ เพราะว่าถ้าเรียนเสริมสวยเนี่ยด้วยความที่แม่เป็นช่างทำผมอยู่แล้วเขารู้ว่า หาเงินได้แน่นอนนะคะ ถ้าเราเป็นช่างทำผมนะคะเขาก็เลยบอกว่าอ่ะ เรียนเถอะอะไรอย่างนี้เราก็เลยอืมก็ได้เรียนก็ได้เพราะเราอ่ะตอบคำถามแม่ไม่ได้ในส่วนของถ้าจบมหาลัยแล้วเราจะมีงานไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็อ่ะงั้นเรียนเสริมสวยแล้วกันเราก็เลยเลือกเรียนเสริมสวยนะคะ มาใช้ Professional ได้ยังไงใช่ไหมคะก็คือตอนแรกเราก็ใช้ไปเรื่อยสเปซสปะนะคะ ใช้มาหลายยี่ห้อใช้มาเกือบทุกยี่ห้อที่หาซื้อได้ง่ายที่ซื้อได้สะดวกนะคะเพราะเราก็คิดว่ามันก็คงเหมือนเหมือนกันแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำให้ลูกค้าไปแล้วพอลูกค้ากลับมา เราก็สังเกตเห็นว่าลูกค้าเนี่ยค่ะ เขามีการทำสีมาเองบ้างนะคะพอคุยกันสอบถามกันแล้วเรารู้ว่าอ้าวเขาทำสีมาเองเราก็มาคิดว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะให้เขาอ่ะกลับมาทำกับเรานะคะให้เขาไม่ต้องไปทำเองเพราะว่าเวลาทำเองมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสวยไหนก็จะสีผมไม่สม่ำเสมอด้วยสภาพผมที่แย่ลงด้วยเราก็เลยเริ่ม อยากจะศึกษาแล้วรู้สึกว่าอยากจะสร้างผลงานที่มันแตกต่างค่ะแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำผมอยู่แล้วใช่ไหมคะเราชอบทำผมตัวเองอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็บอกว่าเราอ่ะดูแตกต่างเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราสามารถทำให้ลูกค้าดูแตกต่างจากเดิมได้เปลี่ยนบุคลิกภาพของเขาได้นะคะเขาก็น่าจะไม่สามารถ ไปทำเองได้เหมือนกันดังนั้นเราก็เลย หาผลิตภัณฑ์ที่จะตอบโจทย์เราตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ได้มาเจอ Alpha Parf เนี่ยค่ะ ทำไมถึงเลือกใช้ Alpha Parf ล่ะคะโอ้โหต้องบอกเลยว่าจากการที่เราได้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยค่ะคือนอกจากจะกลิ่นที่เบาเนื้อครีมนะคะใช้งานง่ายเข้ากับมือเราเลยค่ะแล้วที่สำคัญนะคะด้วยเทคโนโลยีนะคะเขาเรียกว่าให้ประกายสีที่ตอบโจทย์กับคอลเลกชันที่เราออกแบบนะคะคือเวลาที่เราออกแบบสีออกมาหลากหลายอย่างเงี้ยค่ะแล้วสีของ Alpha Parf เนี่ยพอเวลาที่เขาอยู่ในมุมนะคะหรือในแสงในพื้นที่ที่มีแสงมากแสงน้อยเขาก็จะมีประกายสีที่แตกต่างนะคะมีประกายสีที่สวยงามนะคะดูมีมิติมากมายนะคะซึ่งมันสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าด้วยแล้วก็ตัวเราเองด้วยนะคะคือในเรื่องของความเงางามนี่ก็โหบอกเลยว่า คือทำออกมาแล้วเงาแล้วแค่ล้างน้ำเปล่าผมก็ลื่นแล้วนะคะซึ่งเรามองว่ามัน มันหาได้ยากมากเลยค่ะชอบชอบในส่วนตรงนี้มากก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะเป็น Alpha Parf ค่ะ ทำไมถึงได้มาเป็นวิทยากรของบริษัท Beauty Pro น่ะหรอคะ <laughs> ต้องบอกเลยว่าโอ้โห ก็ผ่านศึกหนักมาเหมือนกันนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นคือด้วยความที่เราอะเคยมาเรียนรู้ผลิตภัณฑ์ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะรู้จักผลิตภัณฑ์มานานมากนะคะแล้วก็เคยเรียนแล้วด้วยนะคะแต่กว่าจะมาเป็นวิทยากรได้นะคะก็เราก็ต้องขอบคุณบริษัทนะคะที่เห็นผลงานนะคะก็เลยเชิญให้เราไปเข้าไปทดสอบนะคะต้องผ่านการทดสอบก่อนนะคะไม่ใช่ว่าแบบอ่ะชี้ชี้ชี้แล้วมาได้เลยนะคะเราก็ต้องเข้าไปทดสอบก่อนนะคะซึ่งต้องใช้เวลาในการทดสอบนะคะความรู้นะคะหรือการฝึกฝนที่ผ่านมาของเราหรือว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยค่ะว่าเราเนี่ยเหมาะสมหรือยังนะคะที่จะได้เป็นวิทยากรนะคะก็โห คือสองวันสามวันสี่วันนะคะตั้งแต่เช้าจนดึกนะคะบ้านก็ไกลนะคะโอ้โหคือต้องนั่งโดยสารตั้งแต่เช้ากลับดึกอะไรอย่างเงี้ย ก็ เหนื่อยพอสมควรนะคะแต่ปอนจะบอกให้ว่าคือไม่ว่าจะโหดหรือจะเหนื่อยแค่ไหนก็ชอบนะคะสู้ตายมากซึ่งตอนที่เรียนเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาตอนที่เราเทสเนี่ยคือคุณภูมิเนี่ยก็เขาเรียกว่าเคี่ยวเข็น เราแบบเต็มที่มากนะคะแต่ด้วยความที่ปอนเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ไงเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อยิ่งดุเหรอได้เรายิ่งต้องทำให้ได้เราต้องทำมันให้ได้ต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้นะคะปอนก็ต้องสู้พอกลับมาถึงบ้านแล้วก็ต้องฝึกใหม่แล้วพรุ่งนี้เอาไปทดสอบใหม่อะไรแบบนี้ค่ะจนในที่สุดนะคะก็สามารถผ่านการทดสอบได้ค่ะก็มีความดีใจแล้วก็ภูมิใจมากแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะคุณภูมิธนามากๆแล้วก็บริษัทมากๆนะคะที่ให้โอกาสนะคะปอนได้เหมือนกับว่าได้ท้าทายความสามารถตัวเองได้ฝึกฝนแล้วก็ทำให้เราเนี่ย มาเป็นวิทยากรของบริษัทได้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะอาจารย์ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ช่างทำผมช่างเสริมสวยทุกท่านนะคะให้สู้นะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครทำไม่ได้หรอกค่ะถ้าเราพยายามที่มากพอนะคะทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้หมดนะคะ ดีไม่ดีนะคะบางท่านที่ฟังอยู่นี้อาจจะมาเป็นหนึ่งในวิทยากรของบริษัท BeautyPro ในอนาคตก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะฝึกฝนให้เยอะนะคะให้มั่นใจแล้วเรียนรู้นะคะให้รู้ลึกรู้จริงนะคะแล้วก็หมั่นฝึกฝนให้เยอะที่สุดนะคะก็เหมือนที่ปอนทำที่ผ่านมาตลอดเวลาเลยค่ะคือฝึกฝึกฝนตลอดเลยนะคะก็เลยทำให้เราเนี่ยมาถึงตรงนี้ได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะทำได้ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะของ BeautyPro ทุกช่องทางเลยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอค่ะติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ